ครับวันนี้ก็
ก็เลยก็กลัวอยู่ว่าเขาจะเอามาเอาเรื่องอะไรเราหรือเปล่า
จะมาให้ดู preset ที่ผมปรับใช้ประจำนะครับของ
แต่เราก็ไม่รู้ครับคุณแต่คุณหมอเขาก็ไม่ได้บอกว่ามีแฟน
Effect Zoom g1xon นะครับ
แต่เขาก็ หมอที่หากันอยู่แล้วก็
เสียงที่ปรับใช้ปกติก็ มีอยู่ 4 preset นะครับ
ใช่ครับ
เพราะ Effect เดี๋ยวนี้มัน ถ้ามันข้ามช่องเยอะบางทีเหยียบไม่ทัน บางทีจริงๆแล้วก็ใช้ไม่เยอะ นะครับเดี๋ยวจะมาดูการปรับครั้งแรกก่อนนะครับ เสียงจากโรงงานเนี่ยมันจะเป็น
ครับ
Master Volume นะครับ
จ้าเอ๋
กดที่เมนูเนี่ยจะมีวัด Master Volume
สวัสดีครับ
เขาจะปรับมาสุดเลยที่ 120 นะครับ แล้วก็ปรับ
คุณใครครับเนี่ย
ถ้าเล่นกับตู้แอมทั่วไปนะครับ ก็จะปรับ ที่สัก
ไปจำใครมานะครับ
100 นะครับ
คุณลินจำใครมาหรือเปล่าครับเนี่ย
ถ้าปรับ สูงเกินเนี่ย120มันก็จะ ดังเกิน ก็จะปรับตู้ลำบาก ถ้าน้อยไปนะครับ
เสียใจนะเนี่ยที่คุณจำผมเป็นพี่นะ
มันก็จะ ตู้มันก็จะอันๆนะไม่ออก
ผมไม่บอกครับคุณครับ
ประมาณ100คิดว่าพอดีละ
ไว้ใจครับ
นะครับ ปรับที่100นะครับ มาดู preset ต่อไปว่าผมใช้อะไรบ้างนะครับ แรกเลย แล้วผมจะใช้เป็น ตัว เอฟเฟกต์ เหมือนตัดสัญญาณรบกวนนะเสียงจี่เหมือนตัวน้อยนะครับน้อย ก็เลือกตัวนี้นะครับ ZNR นี่แหละ กดไปมันจะมีความ ทำให้เสียงไม่จี่นะครับ แต่ว่าถ้าเราปรับตรงทัชเนี่ย THR เขาเรียกอะไรไม่รู้ตัวเนี้ย ผมจะปรับไว้ที่ 10 นะครับ แล้วก็ถ้าเราปรับเยอะเนี่ย ปรับเยอะเป็นอย่างเงี้ย เสียงมันจะห้วนนะครับทำให้สัญญาณเราขาด เวลาเราเล่นปลายเสียงมันก็จะขาดห้วนนะครับ เซตไว้ประมาณนี้นะครับ
มีแค่คนเดียวครับ
มันก็มีช่องอะไร แค่นี้แล้ว แล้วก็ออกไป เอฟเฟกต์ต่อไปนะครับ เป็น คอม คอมตัวนี้ COM
คุณ
นะ เอฟเฟกต์ตัวนี้ก็จะมีเยอะนะ
คุณรับไปทำหา
แต่ผมใช้คอมตัวนี้นะครับ send ก็ประมาณเนี่ยกลางๆ 6 โทน ประมาณนี้นะครับ เลเวลก็เต็มเลย ตัวนี้พอเข้ามาอยู่ในเอฟเฟกต์เราก็
รถผม
ใช้ได้เลยนะครับ
รถผมเอ้าคุณซากุระตุยนะครับ
ไม่ต้องปรับอะไรเยอะ อันต่อไปนะครับ
โอ้ my god ซากุระตุย
คอมนี้ก็จะช่วยให้เสียงเราเป็นเนื้อมากขึ้นนะ เพราะผมใช้เป็น Single Coil นะ มันก็จะได้ความเป็นเม็ดๆเวลาเล่น
เป็นไก่ยังครับนั่น
ต่อไปเป็น เทป Echo Delay นะ เป็น Delay ผมก็ใช้ตัวเทปนี่แหละนะครับ
ดีแล้วครับที่ไม่เป็นอะไร
ปรับก็
ว่าแต่รถผมเป็นไงบ้าง
time อยู่ที่ผมใช้เป็น 600นะก็จะห่างๆหน่อย
เมื่อกี้ผมเห็นรถผมคว่ำได้ด้วย
มันก็จะ
โอ้ ต้องการตัวแล้วครับเนี่ย
ตามประมาณนี้ นะ feedback ก็
นี่เป็นผมอะที่มีใครรับรองเอา
ประมาณนี้นะ feedback เหมือนจะเดิมๆครับ ถ้าเรารู้สึกว่ามันยาวไปแล้วก็ปรับที่ตรงนี้
นี่ใจที่กับน้องบัว
นะ mix 30 mix คือความดังนะครับข
ไม่ได้
อง delay ตัวนี้ นะอันหลังนี่ก็ไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับ พยายามปรับให้น้อยที่สุดถ้าเสียง sound เราได้แล้วก็
นะครับ
ไม่ต้องปรับอะไรเยอะนะครับเอฟเฟกต์ต่อไป
เอะไร
เป็น hall นะครับ เป็น reverb hall นะครับ reverb hall ก็ ประมาณนี้นะครับไม่ได้อะไรเยอะมากเลย โทนกลางๆ mix ก็30หลังๆนี้ก็ไม่ได้ปรับนะครับส่วนมากปรับที่ mix อันเดียวก็จะโอเคละ บางทีเราปรับลึกเกิน พอมาฟังอีกที กลายเป็น กวนกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเอฟเฟก ไปก่อน ส่วน Pedal นะผมก็ปรับเป็น มาที่ Pedal Setting นะครับ จะมีอะไรมั่ง ขยับมาอันสุดท้ายนะครับ เปลี่ยนชื่อมันจะเป็น Clean CL ก็เป็นตัวย่อนะครับ อันนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้เปลี่ยนชื่อ แล้วก็เลื่อนมาอีกก็จะไปที่ Pattern นะครับ Pattern ผมจะปรับเป็นการปิดเปิดความดังนะครับ Volume เวลาเรากด เร่งสุดก็เร่ง100นี่ก็เบา ก็จะปิดเสียงนะครับ เวลาเราเล่น นี่คือเสียงคลีนที่ไม่มีคอรัสนะครับ คร่าวๆประมาณนี้ ส่วน clean chorus นะครับ ช่องต่อไปนะ01เราจะใช้เป็น clean นะ เอฟเฟกตัวเดิมนะครับ ZNR คอมก็ตัวเดิมอันที่2อันที่3เป็น จะใส่ คอรัสเข้ามาเป็น super chorus ตัวนี้นะครับ super chorus ก็ เลเวลประมาณ 50 นะครับ depth ก็ประมาณนี้ กลางๆใส่เข้ามามันก็ใช้ได้เลย
ฉันไม่ได้เป็นคนโง่คนหนึ่งที่ให้เธอ
ที่เหลือก็ tape delay hall อีกเหมือนเดิมนะครับ
หลอก เธอก็ รู้ว่าฉัน
แต่จะมีผมปรับ pattern นะครับ pattern setting อันที่2เนี่ย อันนี้ตั้งชื่อเป็น clean chorus ก็ cr chorus อันนี้คือตัวย่อนะครับ pattern ผมจะปรับเป็นที่ mix ของ delay นะครับ mix ก็คือความดังของ delay นะครับ ถ้าเรากดลงสุดนะความดังจะ 30 คือเท่าปกติ แต่ถ้าเราต้องการให้มันดังขึ้นนะเรากดไปข้างหน้า ผมจะตั้งไว้ที่100ก็จะดังสุดเดี๋ยวเรามาลองดู นี่คือถ้ากด อันนี้คือเสียงคอรัสก่อนนะครับ Clean chorus นะครับถ้าเรากด pattern ไป ถ้าเป็น กดมาที่สุดท้ายก็จะเหมือนเดิมเพราะมันเป็นค่าที่ตั้งไว้ทีแรกครั้งแรก ถ้าเรากดสุด pattern ก็จะเป็น delay เอาไว้เล่นได้นะ แต่ก็ต้องเล่นใน ริทึมที่มัน ค่อนข้างที่จะโอเค ตรงกันไม่งั้นมันจะตีกันนัว ก็ประมาณนี้นะครับ ไว้ เล่นสนุกสนุก เดี๋ยวคลิปต่อไปจะ พูดถึงเสียงแตกที่ผมใช้นะครับ ขอบคุณครับ